และที่ที่พี่จะพามันไปก็คือซอยนรกนั่นเองนี่ซึ่งมันก็ยังไม่เคยไปนะตั้งแต่มันมาอยู่ที่นี่นะเฮ็ดเนี่ย ดูสาว เอ็นเคดูสาวด้วย
สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะหาเงินนะครับไว้เติมน้ำมันขี่รถเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับผมก็สามารถเข้ามาหากันได้ที่ แอท เอส เอ เอ็น ดี สองแปดแปด นะครับผมเป็นเว็บเกมนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยได้เข้าไปเล่นนะครับผมแล้วก็เข้าไปหาเงินนะครับคนที่มีฝีมือเนี่ยผมรับประกันได้เลยว่าคุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำแน่นอนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเขารับ True Money Wallet ด้วยนะครับผมกับเว็บนี้นะครับผมอย่าลืมแอดเยอะๆนะครับผมแล้วไปเจอกันในเกมครับ
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ก็แบบมีแผนชั่วนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันมีเด็กคนหนึ่งนะครับที่แบบชอบกวนตีนพี่ตลอดเวลาแล้วก็แบบชอบด่าพี่ว่าไอ้แก่ไอ้แก่จักรแล้เหม็นอะไรพวกเนี้ยมันฉุนมันคือมันอยู่ในหัวมันขึ้นคอครับน้องๆก็วันนี้พี่จะแบบแกล้งมันเดี๋ยวจะชวนมันอ่ะพาไปแบบเออไปไอ้นนท์ไปเพื่อนพี่หน่อยดิไปเพื่อนพี่ที่เอ่อพี่จะไปซื้อของอะไรก็ว่าไปนะครับเราจะหลอกมันแต่ที่ที่พี่จะพาไปรู้เปล่าคือที่ไหนและที่ที่พี่จะพามันไปก็คือซอยนรกนั่นเองนี่ซึ่งมันนี่ก็ยังไม่เคยไปนะตั้งแต่มันมาอยู่ที่นี่นะครับก็ตอนเนี้ยพี่เบลอ่ะก็ไว้วานให้ผมมามาถ่ายคลิปให้อีกแล้วก็น้องๆอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับผมอยากแบบอยากดูจริงแบบให้ให้คอมเมนต์นั้นติด top ไปเลยแบบอยากดูอ่ะเออจริงๆอ่ะก็จะถ่ายให้ทุกคลิปที่อยากจะดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปถ่ายนนท์กันตอนนี้มันอยู่ข้างล่างนะครับเราจะไปหามันแล้วชวนมันไปเลยเราจะพาไปดูซอยนรกแล้วก็พาไปดูสาวๆที่ซอยนรกว่ามันจะเป็นยังไงนะครับบอกเลยว่าแม่งมันจะต้องแบบไอ้นนท์อาจจะแบบอยากจะนอนซอยนรกเลยก็ได้น้องๆไปไปดูกัน โอเคครับน้องๆซึ่งตอนนี้ตอนนี้พี่ก็อยู่ข้างล่างเรียบร้อยตอนนี้มันก็อยู่ข้างในข้างในร้านนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปตามมันพาไปพาไปหลอกลวงอ่ะหลอกลวงพาไปเที่ยวซอยนรกอ่ะอยากให้มันรู้แบบว่า feel ซอยนรกเป็นยังไงนะครับไปเราไปหามันเลย ไอ้นนท์ เอ็งไปเพื่อนพี่หน่อยดิ
ไปไหนอะ
ซื้อของอ่ะ โอ้แม่งนอนสบายนะชีวิตเองเนี่ย ไปเพื่อนพี่หน่อยซื้อของดิ
ไปไหนวะ
ซื้อของเนี่ยไอ้เพื่อจะไปซื้อของพี่จะซื้อของครับซื้อของใช้อ่ะส่วนตัวเออ
ถุงยางอะไรเงี้ย
เออใช่ก็รู้อยู่ไปเองปกติเองก็ซื้อให้อยู่ไปซื้อให้พี่หน่อยดิ
ฮะ
อะไรยกขึ้น
มีมีเติมปะ
มีเติมเปล่าถามว่ามีเติมหรือเปล่ามีดิของมีอยู่แล้ว
เติมเบียร์หน่อย
โอเค ไปครับเรา มาชวนนนนี่ไปซื้อของ เราก็จะชวนนนนี่ไปซื้อของกันนะครับน้องนี่ก็พร้อมแล้วตอนเนี้ยนะครับ
ถ่ายไปเนี่ย
ก็ถ่ายไว้เฉยแบบเออเอาคลิปไปลงไงเพราะว่าไปซื้อของมันแบบซื้อหลายอย่างไงเดี๋ยวพี่บิวเออถามว่าไปไหนอะไรอย่างงี้นี่เอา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 ฟินมาก็ได้ครับง่ายๆดิ ไม่ดังด้วยแล้วก็ไม่โดนจับ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ที่ทำคลิปรถไม่ได้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับนี่ เต็มครับนายแบบโอ้โหเล็งมากช่วงนี้นะครับก็ไป ขี่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราพาไป
Two hours later.
เอ้ยเอ็งรู้ทางเปล่า
ไม่รู้
ไอ้รู้เอ็งขี่ตรงเลยเดี๋ยวพี่บอกทาง ไปซื้อของครับไปซื้อของ เราไม่ได้ไปไหนครับเราไปซื้อของ เอ็ง
ต้องต้องอย่างเดียวฮะ
ตรงไปอย่างเดียวไม่ใช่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 ตรงตรงนี้เออตรงไปนู่นจะฟ้องขับดีๆเฮ้ย ฮาเนี่ย จะพาลงกูอย่างเดียวเลยว่ะ
เฮ้ย
เอ็นเคห้าว อ่าได้ มันจะมีทางเลี้ยวข้างหน้านะเว้ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยขวามือเองเลี้ยวเข้าไปเลย โอเค รู้ป่ะเนี่ยว่าไปไหนเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยขี่ไปซื้อของไปซื้อของซื้อของเข้าบ้านตรงไปอย่างเดียวเลย ตรงเข้าไป
<laughs> บอกเกียร์
ตรงไปเลย ตรงไปอีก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 
ทำไมมันคุ้นๆจังวะ
คุ้นเคยนี่คือสถานที่คุ้นเคยนะไอ้เองเองไม่เคยมาหรอกเองแค่แค่คุ้นๆอ่ะ นี่คือสถานที่คุ้นเคยนะครับเพราะทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับสิ่งพวกนี้ดีนะครับเดี๋ยวจะพาน้องไปดูกัน ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆถือว่าคลิปนี้พาทุกคนมาทัวร์ด้วยนะครับ อ่ะพี่เบลพี่บินอาจจะเคยพามาแล้ว
ฮะ
พี่เบลพี่บินอาจจะเคยพามาแล้ว
พามาทำไมอ่ะ
ไอ้ก็มาเที่ยวมาซื้อของนี่แหละมันเป็นพวกขายของของขนส่งอะไรพวกเนี้ย อ่ะเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ต้องเลี้ยวแต่เมื่อกี้แล้วกันคนละเอาลืม อ่า โอเคห้านะครับเดี๋ยวเราจะพามาซื้อของ เลี้ยวขวาไปอีกเออโอเคเออ นี่แหละแถวนี้แหละ เดี๋ยวไปอีก
คาราโอเกะ
เออ จากตรงนี้เลย
ฮะ
จากตรงนี้เลยข้างหน้าไปหน้าอีกไปหน้าอีก หาที่แบบบ้านคนอ่ะ ไปตรงนี้แหละนี่เลี้ยวเลี้ยวขวาไปก็ได้เออตรงนี้ก็ได้ อ่าเองพอจะคุ้นตรงไหมที่ถามแค่นี้น่ะ เองพอจะคุ้นกับสถานที่ตรงไหม
เฮ้ย แมสกูขาดไอ้เหี้ย
เองพอจะคุ้นกับสถานที่ตรงนี้บ้างไหม
เคยเห็นอยู่
ก็เห็นอยู่เองพอจะรู้ไหมว่านี่ที่นี่คือที่ไหน
ในคลิปพี่เบลอะ รวมเพื่อน
<laughs> เองนึกดีๆพี่เบลพี่บินเคยพาแล้วทีหนึ่งอ่ะพามาถ่ายคลิป
ห้ามพกพาอาวุธ
พอจะนึกออกหรือเปล่าครับ คุณพอจะนึกออกหรือเปล่าคุณโทนี่
อ้าว
คุณพอจะนึกออกหรือเปล่า เดี๋ยวคุณนึกออกเปล่าเนี่ยที่ไหนคุณเห็นเปล่า
ซอยซอย
พี่จะบอกให้นะเว้ยที่นี่อ่ะ มันคือซอยนรก
อ้าวไอ้เหี้ยไปกลับแล้ว
<laughs> ไปไหนไหนเองบอกว่าเองอยากเจอสาวๆไม่ใช่เหรอ
โอ้นู่นไง
ฮะ เห็นยังเห็นยัง
รุ่นใหญ่ด้วย
รุ่นใหญ่ด้วยข้างหน้าเห็นเปล่านนนี่เขาอยากเจอสาวนะผมเลยพานนนี่มาเที่ยวซอยนรก
ไม่ใช่แล้ว
เองเคยมายัง
ยัง
เอ้จริงเหรอ เอาดิจริงดิ ไม่เคยมาจะพา
ถามเขาให้หน่อยว่าเท่าไหร่
อะไรนะ
ถามเขาให้หน่อยว่าเท่าไหร่
ถามว่าอะไรเท่าไหร่ ไปเดินเข้าไปร้านเขาเลย
ใจเย็น
เออ ก็พานี่มาเที่ยวซอยรกครับไม่เคยนนนี่ไม่เคยมานะครับ ก็แม่งสุดอ่ะไม่เคยมาก็เลยพามาเถอะเย็ดเท่ ดูสาว เย็ดเท่ดูสาวด้วย เออพัฒนานะเดี๋ยวนี้นะ
รุ่นใหญ่
ก็ตรงเนี้ยเป็นละแวกเนี่ยเป็นแบบซอยลุกหมดเลยก็คือแบบว่าที่รู้ๆกันอ่ะเออก็จะรู้กันอยู่เองก็รู้อยู่คร่าวๆมาใช่ไหมล่ะ ตามนั้นแหละเดี๋ยวเราเราขี่รอบเวียนรอบนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่พาเองไปดู ไป
เออเหี้ยมขึ้นรถ
พาโนนี่ทัวร์ซอยรก อย่างเงี้ย
ขึ้นรถแต่ละที่กูจะตาย
เนี่ยเราก็จะพาเองไปเรื่อยๆเองก็ขี่ตรงไปนี่แล้วก็เวียนไปนู่นเลย ไปไปตรงไป
ตรงไปเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอ้โห
เนี่ยนะเห็นป้ายไหมเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยซอยเนี่ยคือทั้งซอยเลย แต่ตรงเนี้ยอาจจะเป็นแบบบ้านคนนิดนึงก็มีร้านบ้างเล็กๆน้อยๆสนใจมาไหมคืนนี้
ถ้ามีตังค์ก็มาอยู่
ที่ ระดับเสียนนท์ไหวอยู่แล้ว สิบคนยังไหวเนี่ยเสียนนท์เราอะ แถวนี้ใช่หมดเลย นี่นี่นี่ขวาไปอีก ไอ้ละ ตรงแถวนี้อาจจะแบบไม่ค่อยมีอะไรแล้วเป็นบ้านคนธรรมดาแล้ว เป็นร้านข้าวร้านอะไรพวกเนี้ย เนี่ยน้องๆใครที่แบบอยากจะสัมผัสซอยโล่งจริงก็ต้องดูคลิปนี้นะครับจะได้รู้ว่าแม่งซอยโล่งมีอะไรนะครับ นี่ดูนะครับตรงนี้เป็นบ้านคนหมดเลยไม่มีอะไรเลย นี่คือซอยนรกเมื่อก่อนนี่คือเถื่อนมากนะครับจากที่เขาเล่าให้ผมฟังมานะ คือสุดตีนอ่ะ เราเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายไปเราก็จะออกข้างนอกเหมือนเดิม เมื่อกี้ที่เราไปเราตรงไปนะครับ เรากำลังกลับนะ แต่นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรเป็นบ้านคน สนใจบ้างสนใจแม่บ้าง
บอกพี่เบลลางานคืนนึง
<laughs> ลางานเลยวะ พานี่ทัวร์ซอยรกครับคลิปนี้ชิวๆ
หลอกกูมาฆ่า
<laughs> เดี๋ยวเลี้ยวขวานะข้างหน้าจะมีอีกที่หนึ่งที่พาเองไป
เอา
เมื่อกี้ผิดซอยเมื่อกี้ผิดซอย เนี่ยเราเลี้ยวขวาซอยตรงนี้เลยเข้าไปเลยมันจะเป็นร้านใหญ่ๆเลยอ่ะ เลี้ยวเข้าไปเออนี่แหละ ลงไป นี่เห็นเปล่าร้านใหญ่ๆข้างหน้าเราเนี่ย
นั่นน่ะดูเก่งอ่ะ
ไอ้ดูกางเกงดูเสื้อผ้าเองอ่ะ นี่นี่ข้างหน้านี่ครับ อยู่ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารร้านใหญ่ส่วนมากตรงนี้เขาจะมีตำรวจมานั่ง
แม่นะ
ใช่รุ่นใหญ่ๆตำรวจตำรวจ
ร้านนี้มีด้วยเหรอ
โอ้ต้นมะม่วงใหญ่ๆมานั่ง โอเคแค่นี้แหละก็สุดแล้วไม่มีแล้วข้างหน้าก็เป็นบ้านคน โอเคเมื่อกี้จากที่เราไปซอยรกมา เป็นไงบ้างความรู้สึก
ง่วง
ฮะ
ง่วง
ง่วงนอนอยากนอนซอยรกว่างั้น
อ่าไม่ใช่
โอเคอยากนอนซอยรกหรือเปล่าเอาจริงเอาจริงบอกเองความคิดเองว่าซอยรกเป็นไง
น่าสน
จากที่ชื่อชื่อมันดังมาก แต่แบบ
น่าไป
น่าไป จริงๆอ่ะไอทางซอยลุกอ่ะมันไม่ใช่ทางของนนนี่ครับทางสายเขียวมากกว่า เออแต่ซอยลุกเป็นของใคร
พี่บิน
พี่บิน <laughs> ซอยลุกเป็นเป็นทางของพี่บินนะครับ
กับตากล้อง แล้วก็ตากล้องครับ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวนะครับก็นั่นแหละก็พานี่ไปทัวร์ซอยลุกว่า feel ซอยลุกเป็นยังไงอะไรงี้มันก็อยากลองน้องก็อยากรู้ใช่ไหมครับผมก็เลยจัดให้ ก็เลยหลอกพาไปซื้อของแค่นั้นแหละ
เป็นลิ้นไอ้แก
เออ
ถึงเจอกู
เอ้ยเจอกูได้ก็นั่นแหละเอาเอาคืนน้องบ้างนะครับน้องก็อยากรู้ผมก็เลยจัดให้ เมื่อกี้เราก็ขี่ฟินไป โอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะ มาพานนนี่ทัวร์ซอยลุกแล้วก็พาไปดูสาวก็นนนี่ก็ได้สาวมองหน้าสาวคนนึงก็แลบปากไปแล้วทีนึง
รุ่นใหญ่ด้วย
รุ่นใหญ่ด้วย <laughs> โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรมากจริงคลิปนี้พานนนี่เที่ยวซอยลุกเล่นๆโอเค เอาเปล่าของตรง
หืม
เอาเปล่ามีนะ
เอา
เอาดิเออเออเดี๋ยวพี่ไปเอาให้โอเคโอเคโอเคก็ฝากกดไลค์ปิดคลิปให้พี่หน่อยดิ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
จัดไปก็ขอบคุณมากครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับไม่มีอะไรเยอะเลยโอเคขอบคุณครับ
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig in?